สนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เราได้ดูหนึ่งสูตรไปแล้วนะครับช่วงนี้ก็กลับมาอยู่ในครัวเพื่อที่จะทำให้ท่านผู้ชมดูอีกหนึ่งสูตรครับวันนี้เราจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้เราจะมาผัดกับไก่แล้วก็กุ้งแล้วก็ปลาหมึกกรอบซึ่งตอนนี้ผมเคี่ยวอาจาดเอาไว้ตรงนี้แล้วผมก็มีน้ำเดือดไว้หม้อนู้นอาจาดผมเนี่ยได้ที่เรียบร้อยอาจาดก็คือน้ำส้มเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับผสมรวมกันแล้วเคี่ยวให้ออกเป็นสีเหลืองนิดนึงพักเอาไว้ครับเพราะอันนี้คือส่วนผสมที่จะไปผสมกับซอสพริกครับเพื่อที่จะเอามาเป็นเครื่องปรุงรสของก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้กันเอาละเดี๋ยวเรามาดูครับเซี่ยงไฮ้ผม เป็นแผ่นๆแบบนี้ท่านผู้ชมซื้อแล้วก็มาแช่น้ำสัก5 นาทีแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ว่าอยากจะคลายพวกที่เขาเส้นที่เขาเกาะกันเป็นปึกๆออกหน่อยเดี๋ยวพอลวกแล้วก็จะได้ โอเคไว้ตรงนี้คู่กับน้ำร้อนเอาละผมมาดูก่อนครับว่าเรามีไก่ผมก็จะหั่นไก่เตรียมเอาไว้ หั่นบางๆนิดนึงครับจะได้สุกเร็วๆเราผัดเนี่ยเราต้องการแป๊บเดียวให้สุกอันนั้นให้เขาบางหน่อย เราก็เลือกไก่ที่ไม่ติดหนังเอาละครับไก่ได้แล้วเรามาดูกุ้งครับ กุ้งผมง่ายนิดเดียวก็แกะ ก็ไหลน้ำเบาๆไว้ด้วย แกะออกหมดเลยก็ดีนะครับหมายความว่าออกหมดในที่นี้ของผมก็คือว่าแกะเปลือกออกให้หมดเลย ผมเลือกใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับซึ่งก็อย่างที่เคยคุยไว้เยอะมากเลยครับเรื่องกุ้งก็เพราะว่าอยากจะให้เขาเป็นกุ้งที่ได้จากธรรมชาติไม่ใช่กุ้งเลี้ยงนะครับผมก็จะผ่าหลัง ผ่าลึกเลยครับเพื่อจะให้สุกง่ายสีเขียวอย่าไปทิ้งนะครับสีดำทิ้งได้ สีเขียวก็เป็นมันสีดำก็เป็นขี้กุ้งเพราะฉะนั้นสีดำแล้วก็ออกผ่าแบบผีเสื้อเอาละเอากุ้งแชบ๊วยที่ผ่าหลังแบบผีเสื้อเรียบร้อยของเราเนี่ยมาล้างน้ำดูมั่นใจว่าเส้นดำๆออกหมดเป็นใช้ได้เราได้กุ้งได้ไก่แล้ว เรายังขาดอีกอย่างหนึ่งคือปลาหมึกครับ ซื้อมาเยอะเลยเป็นตัวใหญ่เลยแต่ว่าเราใช้ไม่หมดแล้วครับ เก็บไว้ได้นะครับใช้ไม่หมดแบบนี้ปลาหมึกแบบนี้นี่เก็บใส่ตู้เย็นห่อเอาไว้ใช้ได้นะครับแช่น้ำไว้สักหน่อยผมก็ไม่อยากได้เอ็นของปลาหมึกแบบขาวๆที่ติดอยู่ก็ลอกนิดนึงครับ พอได้แล้วเนี่ยผม อยากจะบั้งให้เขาลึกๆอย่างเงี้ยครับนิดหนึ่ง ค่อนข้างลำบากนิดนึงครับเพราะเขาดิ้นง่ายแล้วก็ลื่น เอาละ ได้ตามที่เราอยากจะได้คือประมาณนี้ มีกระเทียมครับเดี๋ยวผมตำกระเทียมหน่อย นะครับ กระเทียมผมตำไม่ใช่ให้แหลกมากนะครับให้บุบอยู่ในครกแบบนี้ เอาขึ้นมาไว้คู่กับ ตั้งฉ่ายของเรา เสร็จแล้วก็มีหัวไชโป๊สับครับทีนี้เรามาดูผัดกันครับ น้ำมันนะครับในกระทะใส่น้ำมันให้พอที่จะผัดเส้น นั้นเราใส่เส้นก่อน ก็น่าจะเป็นสัก นาที2นาทีก็น่าจะได้นะครับเพราะเส้นเราอุ้มน้ำไว้บ้างแล้วเมื่อกี้เราแช่น้ำไปบ้างแต่ข้อสำคัญก็คือว่าเวลาเราลวกอย่างนี้แล้วเนี่ยเราต้องพยายามที่จะสะเด็ดน้ำเขาหน่อยนะครับเพื่อที่จะทำให้ เวลาผัดแล้วมันไม่แฉะน้ำครับผมพยายามแยกเส้นออกไม่ให้เกาะกันเป็นตัวให้เขาเป็นหลอดๆหลอดๆอย่างนี้ สุกแล้วครับผมก็ปิดไฟแล้วก็จะเอาไปเอาน้ำออกครับ อย่างที่บอกครับเราต้อง ให้เขาสะเด็ดน้ำหน่อย ก็ไว้อย่างนี้ให้เขาสะเด็ดน้ำอย่างที่บอกมีน้ำมันอยู่ใน กระทะเรียบร้อยเราก็เร่งไฟเลยครับขอกระเทียมก่อน ในน้ำมันผัดให้กระเทียมเนี่ยหอมเหลืองนะครับก่อนที่จะใส่ ตังฉ่ายลงไปผัดเรากระเทียมเหลืองแป๊บเดียวครับ เอาละครับกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับแล้วก็จะใส่ตังฉ่ายนะครับ แล้วพอใส่ตังฉ่ายแล้วหอมแล้วเนี่ยผมก็จะใส่ ไก่ครับ แล้วก็กุ้ง ลงผัดไปเลย2อย่างเอาให้สุกพร้อมกันเลยครับเร่งไฟนิดนึง ผมผัด กุ้งแล้วก็ไก่ของเราเริ่มที่จะสุกแล้วนะครับ แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ไข่ ใส่ไข่ลงไปเนี่ยผมอยากจะให้ไข่ถูกน้ำมันผัดให้หอมสักนิดนึงก่อนจะเห็นว่าผมเขี่ยเนื้อไว้ข้างๆกระทะแล้วก็ใช้ไข่เนี่ยผัดลงไปแล้วก็คนนะครับให้ไข่เริ่มที่จะสุกเราก็จะดูว่าไฟที่แรงๆก็จะเผาข้างๆกระทะให้ไข่เนี่ยหอมขึ้น ไข่เริ่มแห้งหอมผมก็จะ ใส่เซี่ยงไฮ้ลงไป ผมก็จะใส่ไชโป๊นะครับลงไป แล้วก็ใส่พริกไทยครับ น้ำตาลนิดหน่อย ในระหว่างเดียวกันเราก็จะผัดไปเรื่อยๆให้เขาตัวสุกครับแล้วผมก็จะใส่ปลาหมึกปรุงรสด้วยนี่ครับ ผมก็จะใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอย แล้วผมก็ใส่ น้ำมันหอยลงไปหน่อย ให้หอมสักนิดหนึ่งครับไฟแรงๆหน่อยให้เขาหอมผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราก็ จะต้องชิมรสกันหน่อย ครับให้เขากำลังหอมนิดนึงผมเตรียมจานผมได้ผักสลัดผมก็จะล้างแล้วก็มาลองเอาไว้ครับ แต่มั่นใจว่าทุกอย่างร้อนแล้วก็สุกหมดนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ผัดไก่และกุ้งแล้วก็ปลาหมึกกรอบครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับผมมีนี่ซอสพริกนะครับกับอาจารย์ที่ผมบอกท่านผู้ชมไว้แล้วว่าผมเคี่ยวไว้แล้วเนี่ยจะต้องไปคู่กัน คนแบบนี้ให้เข้ากันอัตราส่วนเท่าๆกันเนี่ยแหละครับ แล้วก็เราก็จะได้น้ำจิ้มของเราเรียบร้อยแล้วครับไปด้วยกันครับท่านผู้ชมครับเสิร์ฟแบบนี้เลยเดี๋ยวต้องมาชิมกันครับ ชิมก่อนดีกว่าครับอันนี้คือซอสพริกใส่กับอาจารย์ที่เราเคี่ยวไว้ เนื้อสัมผัสของก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้เนี่ยจะกรุบกรอบแล้วก็ใช้ปลาหมึกที่แช่เนี่ยนะครับปลาหมึกกรอบเนี่ยนะครับยิ่งทำให้ทั้งสองเนี่ยกรอบแล้วก็มีเนื้อไก่แล้วก็มีไข่ที่ผัดหอมๆท่านผู้ชมครับอร่อยมากโดยเฉพาะเราแก้เลี่ยนด้วยการใส่อาจาดผสมกับซอสพริกเนี่ยนะครับทานไปด้วยพร้อมกันโอ้โหอร่อยมากและอย่าลืมผักด้วยนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นเมนูง่ายๆในรายการยอดเชฟไทยครับที่จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยรู้จักอาหารไทยมากขึ้นในระหว่างเดียวกันท่านผู้ชมได้ติดตามชมเนี่ยมีคำถามอะไรมาส่งมาที่ Facebook เลยนะครับยอดเชฟไทยครับแล้วก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันแต่ว่าสัปดาห์หน้าครับยังมีเมนูดีๆอีกหลายเมนูครับนำมาฝากท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมครับผมเชฟวิชิตมุกุระกับรายการยอดเชฟไทยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ